สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญมาแนะนำเช่นเคย เป็นเหรียญชนิดสิบบาท ที่มีแล้วขายง่าย สามารถขายได้เลย และมีช่องรับซื้อ เหรียญนี้ราคาไม่แพงนะครับ แต่เป็นเหรียญหายาก เป็นปีพศหายาก แต่ราคายังไม่แพงนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ราคาซื้อขายกันก็เกินหน้าเหรียญแค่ห้าบาทนะครับ เขารับซื้อในราคาเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ หลายหลายช่องนะครับ ก็รับซื้อนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ก็นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ทำไมถึงว่านำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ก็ช่องสมาคม ชาแนล เคยแบ่งปันขายเป็นประจำให้กับทางร้านที่เขารับซื้อทางช่องที่เขารับซื้อนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล เคยขายเคยแบ่งปันไปก็มีช่องณสลานลม ชาแนล แล้วก็มีช่องประนาถคนใจดี มีช่องปอปาศึกษาแบงค์นะครับ ซึ่งช่องสมาคม ชาแนล ก็เป็นพันธมิตรนะครับ เป็นลูกค้า เป็นเครือข่ายที่แบ่งปันเหรียญนะครับ ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีเหรียญตามที่ในคลิปนี้อยากจะขายนะครับ ก็ติดตามนะครับ สามช่องที่ได้เอ่ยไปนะครับ ถ้าท่านไม่ติดตามท่านก็จะไม่รู้ข้อมูลว่าทางร้านทางช่องของเขามีเงื่อนไขอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นช่องอื่นๆนอกจากสามช่องที่ผมเอ่ยไป เขาก็อาจจะไม่รับซื้อนะครับ ราคาเหรียญไม่ใช่ราคาทองนะครับ เขาจะรับซื้อทั่วไป ช่องไหนเขานิยมปีพศไหน ช่องไหนเขานิยมเหรียญแปลก ช่องไหนเขานิยมเหรียญ error coin นะครับ มันต่างกันนะครับ เป็นช่องใครช่องมันนะครับ ถ้าช่องอื่นประกาศรับซื้อเหรียญอย่างอื่น ก็จะเอาเหรียญช่องช่องนั้นมาขายให้ช่องนี้ มันไม่ได้นะครับ มันก็มีเงื่อนไขอย่างนั้น ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้เข้าใจเรื่องของการซื้อขายเรื่องของราคาเหรียญนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจว่าเหรียญราคาแพงเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ เหรียญที่ ผมนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ รับชมเนี่ยก็หมายความว่าเป็นเหรียญที่มีแล้วสามารถขายได้ นะครับ แต่ราคาไม่แพงเนื่องจากว่า เป็นเหรียญที่ เขาต้องการจะเก็บ สะสมหรือเขาซื้อมาเขาก็ขายไปได้กำไร นิดๆหน่อยๆ นะครับ นี่คือ ช่องที่ผม การันตีนะครับว่า เขารับซื้อจริงถ้าเป็นเหรียญที่ผมแนะนำนะครับแต่ก็ต้องมีเหรียญหลัก นะครับเหรียญหลักที่ว่า ก็คือถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทก็จะเป็นเหรียญพระเศียรตรง นะครับ เหรียญ หนึ่งบาทก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับเหรียญสองบาทก็จะเป็นปีพศสองพัน ไอ้สองสองบาทไม่มีนะครับไม่มีเหรียญ หลักนะครับ มีเหรียญห้าบาทนะครับปีสี่หก เหรียญหลักนะแล้วก็มีเหรียญสิบบาท ปีสี่หนึ่ง นะครับปีสี่สอง นะครับนี่คือเหรียญหลักนะครับถ้าเพื่อนๆมีก็ส่งรูปไปประเมินราคานะครับ ถ้าตกลงกันได้ ถูกใจก็แล้วแต่นะครับถูกใจก็ขายไม่ถูกใจไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรานะครับ ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ เข้าใจสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ